มาดูความคืบหน้ากรณีคอนโดหรูแอชตันอโศกกันบ้างนะครับ วันนี้ทางกทม.ออกมาให้ข้อมูลครับ บอกว่าเตรียมที่จะเพิกถอนใบอนุญาต แต่เป็นการเพิกถอนเพื่อให้ยื่นใหม่ให้ถูกต้องตามช่องทางที่มีอยู่ ขณะที่เจ้าของโครงการครับ ก็ชี้แจงต่อตลาดหลักทรัพย์ว่าไม่จำเป็นจะต้องรื้อถอนคอนโดออก แต่กำลังพิจารณาแนวทางในการแก้ไข นายวิษณุทรัพย์สมพลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดเผยกับไทย PBS บอกว่าจะชี้แจงทุกรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างคอนโดมิเนียมหรูแอชตันอโศกในวันที่ 3 สิงหาคมนี้ครับ เบื้องต้นกทม.จะดำเนินการ ตามแนวทางที่ศาลปกครองสูงสุด มีคำพิพากษาเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมาที่สั่งให้เพิกถอนใบอนุญาตและในเร็วๆนี้สำนักการโยธาจะมีหนังสือแจ้งสำนักงานเขตวัฒนาให้พิจารณาออกคำสั่งเพิกถอนใบอนุญาตตามขั้นตอนครับ แล้วค่อยให้เอกชนยื่นขออนุญาตใหม่เพื่อดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายควบคุมอาคาร ซึ่งระหว่างนี้ทีมกฎหมายของกทม.ก็กำลังพิจารณาในรายละเอียดตามคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดอย่างถี่ถ้วน รองผู้ว่ากทม.ย้ำนะครับว่าเป็นการอนุญาตให้ก่อสร้างได้แบบมีเงื่อนไขมาตั้งแต่แรก โดยที่เอกชนก็รับรู้อยู่แล้วว่าต้องดำเนินการอย่างไรบ้าง โดยเฉพาะการก่อสร้างที่ต้องมีทางออกสู่สาธารณะขนาด 12 เมตรมาตั้งแต่แรกครับ ขณะที่วันนี้นายชานนท์เรืองกฤตยาประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทอนันดาเดเวล็อปเมนต์ได้แจ้งตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับยืนยันว่าบริษัทไม่จำเป็นต้องรื้อถอนอาคารและกำลังพิจารณาหลายแนวทางเพื่อหาทางออก ขณะเดียวกันจะขอพบกับหน่วยงานรัฐรวมถึงหัวหน้าหน่วยงานรัฐที่ถูกฟ้องในคดีครับทั้งผู้ว่ากทม.แล้วก็ผู้ว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยภายใน 14 วันทำการ แล้วก็จะสรุปความชัดเจนในวันที่ 23 สิงหาคมนี้ สำหรับโครงการนี้มีมูลค่าก่อสร้างกว่า 6,400 ล้านบาทนะครับมีจำนวน 51 ชั้น ปัจจุบันทางโครงการโอนกรรมสิทธิ์ไปแล้ว 580 ห้องจากทั้งหมด 668 ห้องครับ